ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่ หกสิบสี่ นะครับ ในช่วงของรถแบบนี้ต้องซื้อแล้วครับ เรามีรถค่ายแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ เดิมทีเป็นรถกระบะนะครับ รถตัวแรงค่ายที่อยู่มายืนยาวนานมากเลยนะครับ ตัวนี้มีรถตัวนี้เข้ามา ถึงจะไม่ใช่รถใหม่ล่าสุด แต่ก็เป็นรถที่น่าใช้และน่าเก็บไว้นะครับ พบกับ Isuzu นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากด้านหน้าและก็ด้านในของตัวรถพวกนี้กันนะครับ Isuzu ตัวนี้นะครับ ISUZU MU-X DVD นะครับ รถปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด มาด้วยไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กว่าโลเองนะครับ ราคาที่ขาย เเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากด้านหน้ากันก่อนเลยครับ ความสวยของรถตัวนี้มีอะไรบ้าง ครับ เรามาดูด้านหน้าของเจ้า Isuzu ตัวนี้กันนะครับ มาด้วยความมันวาวนะครับ เป็นโครเมียมอย่างสวยๆ เอกลักษณ์ของ Isuzu นะครับ ภาษาอังกฤษ ห้า ตัวอักษรเนี่ยครับ แล้วก็ลายโครเมียมของกระจังหน้า แล้วก็ลิ้นหน้าของฝากระโปรง เป็นโครเมียมให้ความหรูหราดูคลาสสิกนะครับ แตกต่างกับกระบะไปเลยครับ ดูความสวยงามของเขา ไฟหน้าของตัวนี้เป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ อย่างใสอย่างมันเหมือนรถใหม่ออกมาปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ส่วนเรามาดูจากชายล่างกันนะครับ มันจะเป็นสี two-tone นะครับ จะมีไฟสปอตไลท์แล้วก็มีไฟ daylight ให้ด้วยในตัว ตัวนี้มากับความสวยงามนะครับ ออกแบบทันสมัยเป็น two-tone นะครับ ข้างบนสีเทาอ่อนข้างล่างเป็นสีเทาเข้มหน่อย ให้ความสวยงามดูบึกบึนนะครับ สวยไม่เป็นรองใคร ครับแม็กที่ให้มาเป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็น two-tone นะครับ ล้อยางขนาด สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ยางยังเหลือใช้งานได้อีกเป็นปีๆเลยนะครับ ตัวนี้ Isuzu ให้มา Keyless Go นะครับ เพียงเราล้วงมือนะครับทำงานสัมผัสกับไฟเลี้ยวนะครับ เพิ่มส่องสว่างในไฟเลี้ยวกับกระจกข้างนะครับ ตัวนี้ข้อดีครับ กระจกไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝาครอบจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ถ้ารุ่นเก่าๆจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ให้กับสีตัวรถมาเลย รถสีขาวก็กระจกมองข้างสีขาว ตัวสีเทาก็กระจกข้างสีเทา มากับไฟเลี้ยวสวยๆนะครับ จากใช้จากด้านข้างนะครับ จากด้านหน้าจรดท้ายนะครับ ให้ความเป็น พี พี วี เอส ยู วี ครับ ตัวนี้มีความสูงพอควรนะครับ เมื่อเราจะขึ้นรถโดยสารนะครับ เราสามารถเหยียบที่บันไดที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ขึ้นไปได้นะครับ อย่างนี้ครับ เราก็เดินขึ้นไปได้ อ่าแล้วแต่ความถนัดของคนถนัดซ้ายถนัดขวาเลยนะครับ แต่เป็นไปได้ถ้าผมตัวสูงหน่อย ผมไม่ใช้บันได ผมก็โดดขึ้นได้เลย เพื่อรักษาความสวยงามของบันไดไว้ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของเจ้า บี เอ็กซ์ ตัวนี้กันนะครับ เริ่มจากข้างบนเลยครับ เสาอากาศแบบชี้เด่ๆขึ้นมาไม่มีนะครับ ตอนนี้เราให้เป็นครีบฉลามนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ กระจกข้างล่างข้างด้านด้านหลังนะครับ มีไล่ฝ้าให้ในตัว มีที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายให้ด้วยครับ พบกับโครเมียม ตัดความสวยงามและความหรูหราและความพรีเมียม ดูมาดูด้านล่างได้เลยครับ สี two-tone เหมือนกันกับด้านหน้าเลย สวยงามมากครับ ซ่อนข้างใต้ด้วยมียางอะไหล่อยู่ข้างใต้นะครับ ครับ เรามาดูไฟท้ายของเจ้าตัวนี้กัน ด้วยการทะนุถนอมของเจ้าของเดิมนะครับ ไฟท้ายที่ออกมาไม่มีริ้วรอย ความสวยงาม ความมันวาว พลาสติกหรือกระจกใสทุกอย่างยังใสอยู่เหมือนเดิมครับ เหมือนปิ๊งๆเลยรถปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้ ครับ ส่วนที่เปิดฝากระโปรง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เปิดท้ายเราก็แค่เปิดตรงนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์เปิดได้ครับ ตัวนี้มันจะไม่เป็นไฟฟ้านะครับ เราต้องใช้แรงยกนึง แต่ใช้แรงนิดเดียวนิ้วเดียวก็ขึ้นได้ครับ เมื่อเราเปิดด้านท้ายมานะครับ จะเจอเบาะแถวที่สามนะครับ เราสามารถพับเก็บและเพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะครับ เพียงแค่เราดึงครับ แล้วก็ปล่อยลงไปครับ ครับ ง่ายมากครับที่เก็บของ กรงสุนัขกรงใหญ่ๆ หมาใหญ่หมาเล็กอยู่ได้ สามสี่ ตัว เดี๋ยวเรามาดูแถวสองกันดีครับเบาะสิ่งที่ของ Isuzu ให้มา อย่างแรกเลยคือเบาะความสวยงามสีดำนะครับเบาะยังเรียบๆแข็งๆอยู่นะครับไม่มียวบยาบนะครับและด้านล่างครับจะมี ISOFIX มาให้ด้วย แถวสองนะครับจะมี ISOFIX มาให้ตรงนี้นะครับแล้วเราจะมีที่เท้าแขนของเบาะหลังเนี่ยครับเราสามารถวางแก้วน้ำได้สองใบ ให้มาพร้อมครับ มันเสมือนเป็นรถพรีเมียมตัวหนึ่งที่เป็นรถกระบะแปลงมานะครับ ครับและตัวนี้ยังมีไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้ด้วยนะครับ มีช่องใส่ของมีที่แขวนของแขวนของถุงพลาสติกนะครับ เราซื้อสินค้ามาแล้วก็แขวนได้ ความสวยงามของรถมีข้างบนก็ยังมีครับ มองไปข้างบนครับมีไฟส่องแผนที่มีตัวปรับแอร์มีจอต่างๆจอทีวีนะครับดู ดี วี ดี ดูอะไรได้นะครับ ลำโพงก็มีมาให้พร้อมเลยความสวยงามความสะอาดของหลังคานะครับเรา ขอพูดได้เลยไม่มีรอยขุยอะครับเราไม่ได้ล้างหนักเลยเพราะตัวนี้เราแค่เอาผ้าชุบน้ำเช็ดบางๆเราก็เอามาวางขายได้แล้ว ส่วนเมื่อเราเปิดประตูหน้าเข้ามานะครับพบกับความสวยงามครับอันหนังเป็นแบบ soft touch นิ่มๆให้นะครับ อันนี้ที่เท้าแขนนะครับเวลาเราขับขี่เนี่ยเท้าแขนได้จริงนะครับแล้วมีความนุ่มของตัวนี้มาด้วยนะครับข้างล่างมาลำโพงให้มาไม่ใช่ของเล่นๆนะครับของ Kenwood ของดีเลยล่ะครับ ส่วนเพจสี่ประตูนะครับเจ้าของเก่ายังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะครับความสวยงามความรักษาของเจ้าของเดิมผมว่าเยี่ยมเลย ส่วนเรามาดูหัวน็อตตามร่องประตูดูครับ สีที่แต้มไว้ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่มีการจางหายไปนะครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกครับเหมือนรถปียี่สิบสอง ยี่สิบสามเลยถึงแม้จะเป็นปีสิบหก สิบเจ็ดก็จริง เมื่อมาดูตรงคอนโซลฝั่งคนขับนะครับสิ่งที่เขาให้มาทุกอย่างยังสมบูรณ์ใช้ได้ปกตินะครับมีปุ่ม Auto Start Auto Stop มีปุ่มปรับกระจกข้างนะครับมีตัวพับกระจกข้างมีที่เปิดน้ำมันเปิดฝาหน้าทุกอย่างไม่มีริ้วรอยนะครับยังสวยงามเลยนะครับ มาที่พวงมาลัยดูความสวยงามไม่มีการถลอกนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่ถือว่ายังสวยงามและสมบูรณ์ด้านซ้ายนะครับเป็นปรับเครื่องเสียงปรับรับโทรศัพท์ได้มีโหมดต่างๆสามารถปรับหน้าจอได้นะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับว่าตัวนี้จะทำอะไรได้บ้าง เมื่อเราสตาร์ทเครื่องมาแล้วครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกันครับความสะอาดความเรียบความสวยงามไม่มีริ้วรอยนะครับจะเห็นไมล์บอกว่า เจ็ดหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเองนะครับตัวนี้ความสวยงามการดูแลทุกอย่างเจ้าของเดิมผมว่าเยี่ยม ครับด้วยความเป็นรถ เอส ยู วี นะครับตัวนี้มีให้มาพร้อมเลยนะครับหน้าจอเป็นระบบสัมผัสตรงนี้ได้ทั้งทัชสกรีนก็ได้นะครับกดปุ่มก็ได้นะครับมี media การตั้งค่าแล้วถ้าเราตั้งค่าไปเราก็สามารถกดตั้งค่านะครับมันจะมีบอกเลยว่าติดต่อทางบลูทูธ เอช ดี เอ็ม ไอ Android พวกนี้ทำได้แล้วเราก็กด back ออกไปเรามาดูด้านของ Eco โหมดประหยัดมันก็จะบอกเลยนะครับการประหยัดเชื้อเพลิงทุกอย่าง ที่รถพรีเมียมมีคันนี้มีนะครับ media เราเปิดเสียงเราก็เปิดฟังเพลงได้จะเลือกได้ทั้งวิทยุดิส ยู เอส บี iPod ทุกอย่างมีให้พร้อมนะครับ ครับ ครับตัวนี้ด้วยความเป็นพรีเมียมเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับตัวนี้ให้แอร์ที่ เย็นสบายถือว่าเย็นสบายมากเลยนะครับไล่ลงมานะครับจะเป็นเกียร์เกียร์ตรงนี้นะครับจะเป็นเกียร์ Auto นะครับจะเป็นเกียร์หก speed นะครับจะเป็น overdrive ที่เกียร์ห้าเกียร์หกนะครับและตัวนี้จะเล่นเกียร์มือได้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าเกียร์ Lineartronic ครับ ส่วนเรามาดูคอนโซลตรงกลางนะครับริ้วรอย ตามสภาพการใช้งานผมถือว่ารถออกมาหลายปีแต่เบื่อใช้แค่ปีเดียวเบรกมือยังสวยงามนะครับริ้วรอยพวกนี้ยังไม่มีนะครับที่วางเท้าแขนมีรีโมทด้วยนะครับรีโมท ดี วี ดี พวกนี้ที่เข้ามาจาก Isuzu ที่มาจากศูนย์ยังอยู่ครบนะครับ ยังสวยๆอยู่ยังใช้ได้งานได้ดีอยู่เมื่อเรามามองด้านซ้ายของคอนโซลนะครับคอนโซลที่ให้มานะครับเป็นที่เก็บของนะครับ ครับทุกอย่าง ใช้ได้ดีมีคู่มือทุกอย่างมีพร้อมนะครับความสวยงามความคงทนผมว่าใช้ได้อีกสิบปีเลยครับ ตัวนี้กระจกมองหลังเป็นกระจกตัดแสงนะครับแต่มันซ่อนด้วย ดูนะครับ นี่ครับเป็นกล้องด้านหน้าครับ ถ่ายตลอดนะครับถึงแม้เราจะกดปุ่มปิดนะครับเขาก็ยังบันทึกด้านหน้าให้เราดูเป็นการช่วยให้เราดูป้องกันเหตุเพศภัยนะครับตัวนี้ปรับกล้องจากด้านหลังได้นะครับความสว่างความชัดอะไรอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยครับ มาพร้อมครับไม่ต้องมาซื้อกล้องติดตั้งหน้ารถเพิ่มเลยมีมาให้ภาพที่คมชัด ส่วนด้านบนไล่ขึ้นไปนะครับจะมีที่ใส่แว่นไฟส่องสว่างนะครับตัวนี้มีให้หมดนะครับทุกอย่างยังใช้ได้เหมือนเดิม รถเดิมๆสภาพเดิมๆเจ้าของอาจจะเปลี่ยนเป็นพี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูหัวใจขุมพลังของเจ้า Isuzu ตัวนี้กันนะครับ ครับเมื่อเราเปิดฝาโปร่งขึ้นมานะครับจะเจอกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบนะครับ สี่สูบนะครับเรียกแรงม้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบตัวแรงบิดที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตร สภาพเครื่องยนต์สภาพท่อยาง สวยเอี่ยมนะครับบอกแล้วรถคันนี้เกือบจะเหมือนรถปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามใหม่มากจริงๆเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับตามตะเข็บต่างๆตามหัวน็อตตามรูน็อตต่างๆทุกอย่างแผ่นเพจก็ยังอยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับ ความสวยงาม จากร้อยผมให้เก้าสิบแปด อีกสองเก็บไว้เป็น นิดหน่อย จะร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนรถป้ายแดงเป็นไปไม่ได้ เป็นยังไงครับเราดูจากด้านนอกด้านในแล้วก็มาดูห้องเครื่อง สวยงามไม่เป็นรองใครอันนี้ผมขอเลียนเลียนแบบของ Ford มาแล้วกันสวยงามไม่เป็นรองใครนะขอสรุปคร่าวๆเลยนะครับรถของผมไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแล้วก็ไมล์แท้รถผมปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด มาด้วยไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กว่าโลกับราคาค่าตัวเพียง เเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถคุณภาพสวยๆ หากลูกค้าต้องการสนใจมาดูนะครับ เต็นท์ผม Wisdomauto อยู่ถนนกาญจนาเยื้องเดอะมอลล์บางแคใกล้ๆนี่เองครับ หรือลูกค้าสนใจสามารถติดต่อทางเพจด้านล่าง หรือจะให้ผมอ้น Wisdom ดูแลนะครับ โทรมาหาผม ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า พี่จะขอภาพถ่ายที่ชัดขึ้น ขอวิดีโอ ผมสามารถทำให้พี่ได้ รถของเราได้ทั้งเงินสดและจัดไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ยเราถือว่าไม่แพงนะครับ ผมเป็นเต็นท์ดีเด่นนะครับ เต็นท์เยี่ยมเลยครับ ลูกค้าประวัติดีนะฮะ ขอย้ำหลาย ๆ ครั้งนะครับ รถของเรานะครับ ไมล์แท้ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไมล์แท้เนี่ยย้ำๆเลยนะครับ รถเราคุณภาพต้องมาก่อนนะครับ อย่างอื่นมาทีหลังได้เลย ราคาไล่ลงมาเรื่อย ๆ ได้นะครับครับ ยังไงผมฝากไว้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าจะมีรถอะไรเข้ามากดติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ